น่าจะทานได้ไหม โอ้เดือดบรรยากาศดูดิภาพสดๆเลยนี่พะโล้ ได้ยัง นี่ เอาพะโล้ดีกว่าพะโล้นะถุงหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับเช้านี้ตื่นเช้าเห็นแต่งตัวนะครับเห็นแต่งตัวงี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับเช้านี้ กับข้าวหมด <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวกันนะครับรถจอดพาหนะคู่ชีพจอดอยู่ด้านหลังนู่น นะเดี๋ยวก็ไปกันนะฮะ เดินทางไปซื้อกับข้าวกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะสายตลาดวาย <laughs> ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ ผ่านทางด้านซ้ายมือไปก็เป็นท่า เทียบเรือจุกเสม็ดฮะทางไปท่าเทียบเรือจุกเสม็ด ครับ เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปตลาดสัตหีบนะครับ เมืองชายทะเล นะครับ เมืองท่องเที่ยวทางด้านชายทะเลเดี๋ยวนี้เจริญนะครับ ผู้คนมาเที่ยว มาพักผ่อนตากอากาศกันแล้วเช้าก็มาเดินซื้อของกัน <laughs> เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศนะครับ ไม่ทราบว่าจะเก็บบรรยากาศได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องขอตัดผ่านนะครับทางกรมทหาร นะครับ จะเป็นทางลัดนะครับ แล้วก็ได้ดูบรรยากาศ ริมทะเลด้วยชายทะเลด้วยนะครับ ได้ดูบรรยากาศชายทะเลด้วย นี่ก็เป็นของกองเรือยุทธการสัตหีบนะครับ ด้านหน้า นู่นมองเห็นทะเลลิบๆด้านหน้านู่นนะครับเป็นอ่าวดงตาล ตรงนี้มียามรักษาความปลอดภัย นะครับยามที่นี่เขาก็จะมีระเบียบวินัยดีมากนะครับ เนื่องจากว่าพาหนะของเราก็เป็น พาหนะของ ข้าราชการในสังกัดกองทัพนะครับก็เห็นเครื่องหมายอยู่ก็ทำความเคารพ มีระเบียบวินัยที่ดีมากนะครับ รุ่นด้านหน้านี่นะครับที่เห็นนี่ก็เป็นอ่าวดงตาล นี่ครับด้านหน้านี้ก็เป็นอ่าวดงตาล เช้าเช้าอากาศสดชื่นมากนะครับมี บุคคลต่างๆมาออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ชายทะเลมาออกกำลังกันนะครับ อ่าวดงตาล ซึ่งในเที่ยวนี้เราก็ได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับ ไปเที่ยวอ่าวดงตาล ตอนนี้ก็เป็นทางที่เราจะตัดออกไปทางวัดหลวงพ่ออี นะครับ ไปในตัวตลาดสัตหีบเลย เห็นไหมครับทิวตันเป็นทิวเลยนะครับเรียกถึงเรียกอ่าวดงตัน ซ้ายมือก็เป็นทะเล นะครับเป็นทะเล เดี๋ยวก็ถึงหน้าอำเภอนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงบริเวณตลาดแล้วนะครับ ตลาดด้านหน้าขวามือเนี่ยนะครับ กล้องอาจจะแพนไม่ได้หมดเพราะเป็นกล้องหน้ารถนะครับ เดี๋ยวจะ ลงตลาดแล้วคงได้เดินดู บรรยากาศนะครับ อย่างนี้รถวันเวย์เนาะ เมือง เมืองเล็กๆนะครับ พอเจริญปุ๊บนี่ก็แออัดเหมือนกันแหละ นักท่องเที่ยวก็มาหาซื้อกับข้าวนะครับ ซื้ออาหารทะเล นะครับ นิยมมาซื้อกันที่นี่ เดี๋ยวหาที่จอดรถกัน นี่ ตรงนี้จริงๆแล้วก็เป็นบริเวณตลาดเก่า นะฮะ แต่ก่อนเป็นตลาดนะฮะเป็นชุมชนเดี๋ยวนี้ เมืองพัฒนาขึ้นมาก นะครับก็เลยย้ายตลาดไปอยู่ตรงที่เราเลยมาแล้วนะครับบริเวณชายทะเล ตรงนี้เป็นตลาด สัตหีบ เดี๋ยวมาซื้อกับข้าว วัดหลวงพ่ออีนะครับ เดี๋ยวมาดูกับข้าวร้านนี้กัน กับข้าวสำเร็จ ร้านนี้ทำกับข้าวอร่อยครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่าจะมาใช้บริการที่นี่ประจำ แหมเกลือวัน เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรน่าทานบ้าง มีกับข้าวสำเร็จนะ วันนี้มีแกงส้ม แล้วก็แกง ไตปลาทางใต้เนาะ แกงส้มแกงไตปลา มีต้มจืดมะระเนาะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน สแกนหน่อย โอ้อุณหภูมิ สามสิบหกจุดสอง เอาพะแนง อ่าใส่ถุงฮะใส่ถุง ร้านนี้เขาก็อร่อยผม มาฝากท้องไว้ซื้อติดไว้ประจำ นะครับ พะแนงหนึ่งถุง อันนี้เป็นคั่วกลิ้งหมูหรือเปล่า คั่วกลิ้งหมูถุงเท่าไหร่เอ่ย เอา โหจะเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
อ่าไม่เผ็ดเท่าไหร่เอาคั่วกลิ้งถุงนะครับ คั่วกลิ้งน่าทานนะครับคั่วกลิ้งน่าทานแล้วก็พะแนงเนาะแต่พะแนงก็อร่อยไม่เผ็ด อย่างละถุงนะ อ่า แล้วก็ฮะโอ้พอไม่ได้เผ็ดเผ็ดไม่เอา <laughs> เอาจืดๆไปถุงอันนี้อะไรกระดูกหมูด้วยเลย อ่าไม่ใช่หมูบดใช่ไหม อ่าดูหน้าตาเขาหน่อย ถุงเท่าไหร่เอ่ย อ่าเอา ถุงหนึ่งเนาะ ไม่มีพะโล้เหรอ สุกสุกยัง ลองเปิดดูดิ ถ้ามีพะโล้พะโล้ดีกว่า เออเดี๋ยวดูพะโล้สดกัน
ขอบคุณครับ
โอ้ยพะโล้กำลังเดือดเลยนี่น่าจะทานได้ไหม โอ้เดือดบรรยากาศดูดิภาพสดๆเลยนี่พะโล้ ได้ยัง นี่ เอาพะโล้ดีกว่าพะโล้นะถุงหนึ่ง ก็สามรายการ
ได้ไปส่งให้ใครดูคะ
ฮะ
ได้ส่งให้ใครดู
โอ้ผมจัดรายการ
เรียกรายการอะไรคะ
รายการท่องเที่ยว ใช่ จะไปเดินตลาดนู้นแต่ว่ามันเชื้อโรคมันระบาดเยอะไม่อยากไปเดินมาก เอาเอาถุงหนึ่งนะมีเต้าหู้ป่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไข่กับหมูไม่จำเป็นต้องเปื่อย
ไม่เคี้ยวออกเลยค่ะ
โอ้ยมีฟัน
แต่มันเคี้ยวออกแล้วแหละแต่มันยังไม่ยุ่ย
อ๋อมีฟันมีฟันยังมีฟันอยู่
นี่ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ผมทานได้ทั้งนั้น นี่แม่ค้าตัก จัดรายการเที่ยวกับแจ็ค เดี๋ยวไปมันนานๆตื่นเช้าทิ้ง ก็ได้ละสามรายการมีพะแนง ม
คั่วกลิ้งหมู
ี คั่วกลิ้งหมู
ข้าวรับไหมคะ
แล้วก็ข้าวไม่เป็นไรข้าวเดี๋ยวหุงสามรายการสามรายการร้อยป่ะ
ร้อย
<laughs> เท่าไหร่
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบค่ะถูก
ร้อยสี่สิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวกันแป๊บหนึ่งวางไว้เลยจ้ะเดี๋ยวฟักตังก่อน
ที่เป็นหมูนี่เราจำเป็นต้องขายถุงละห้าสิบนะเพราะว่าหมูมันแพงเหลือเกิน
จ้ะไม่เป็นไร เห็นไหมยุคนี้อะไรอะไรก็แพงเนาะ ไปตลาดก็ อย่างเงี้ย จ่ายตังค์อ่า ครับก็ได้กับข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลต่อนะครับแต่ว่าเวลาหมดซะแล้วสิครับเดี๋ยวในคราวหน้าเราจะไปเดินสำรวจ บริเวณ ชายทะเลนะครับชายทะเลแล้วก็รอบๆตัวเมืองสัตหีบนะครับจะมีสิ่งที่น่าสนใจ เยอะแยะเลยนะครับก่อนจากกันวันนี้ขอฝากแฟนๆเพื่อนๆท่านผู้รับชมรายการได้โปรดช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง กดไลค์และก็แชร์ให้กับทางช่องรายการ TEAWGUBJACK ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้เยอะๆครับสวัสดีครับ